สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Build A Plane นะครับผมท็อปชอน Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตกิจกรรมพระจันทร์สีแดง ดูกันเลยว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับหนึ่งเลย ท้องฟ้าสีแดงสองของขวัญออฟไลน์ครับ โอ้โห ถ้าเราออฟไลน์เท่าไหร่นี่ แล้วมากดจะได้ตังค์นะครับ อันนี้รู้แค่นี้นะ ดูสิร้านค้ามีอะไรอัปเดตไหม เหมือนเดิมนะครับ ร้านค้าของขายยังมีเท่าเดิมนะครับ โอ้โห เดี๋ยวดู shop ก่อน อู้ save slot มีสักที ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลบเครื่องบินนะครับ <laughs> สร้างใหม่นี่โคตรนานเลย โอ้โห ชอบเลยนะครับ และกระดานสุดท้าย การกระดานพนัน กระดานสล็อตนั่นเองนะครับ เป็นกระดานกิจกรรมใหม่นะครับ มันจะสุ่มให้เครื่องแรง เครื่องแมมมุม และก็ปีกสีแดงแมมมุมนะครับ วิธีเล่นเพียงแค่เราบินออกจากฐานนะครับ และก็หาเป้าหมายที่เป็นวาร์ปสีแดงแบบนี้ครับ เข้าไปเลย เข้าปุ๊บเราจะอยู่ด่านนรกไม่ใช่นะครับ เป็นวาร์ปกิจกรรมสีแดงนะครับ โอ้โห ถ้าเรามีเครื่องบินที่ยังไม่แข็งแรง เวลาเราเก็บแต้มพระจันทร์หนึ่งแต้มนะครับ เครื่องบินเราจะปึ้มแบบนี้นะครับ โอ้โห ดังนั้นผมรื้อเครื่องบินทิ้งเลย และผมก็สร้างเครื่องบินใหม่นะครับ ที่เน้นใช้งานถึกทนแต่ยังสร้างไม่ครบนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานพอสมควร ผมกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะสร้างเครื่องบินที่มันแบบสี่เหลี่ยมถึกๆดีหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เป็นไรเอาแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เมื่อผมสร้างเสร็จปุ๊บผมก็กด save นะครับ ปรากฏว่า save ได้ มา ต่อไปก็จะหาจุดวาร์ปนะครับ เพื่อไปเข้าไปวาร์ปในกิจกรรมพระจันทร์สีแดงนะครับ เอ้ยทำไมมันไม่มีเลยนะ อ่ะเดี๋ยวขอบินสำรวจก่อนนะครับอู้อ่ะเจอละ เออ เอา <laughs> เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับ มันจะสุ่มแบบ random แบบไอ้ตัวจุดวาร์ปนี่มันจะค่อยๆขึ้นมานะครับ ทางที่ดีที่สุดเนี่ยจุดที่วาร์ป ที่ผมแบบลองเล่นมาแล้วเจอใกล้ที่สุดคือใกล้จุดเกิดนะครับ ถ้าเราบินมาไกลแบบนี้ มันจะหายากพอสมควรนะครับนี่เห็นไหม พอเราบินมาไกลนะครับ ไม่ค่อยมีเลยส่วนมาก มันจะอยู่ต่ำกว่าในระดับที่เราบินอยู่นะครับโอ้โหอันนี้ก็ต่ำโอ้ยอ่ะโอ้เฮ้ย ขอสัมผัส missile หน่อย ทดสอบดิยิงได้ไหมปรับหรือยังเอาทำไมยิงไม่ดีเอ้ยไม่ใช่ยิงไม่ดี ยิงไม่ออกโอ้โหจนเข้ามาละไม่เป็นไรครับ ติ้งเห็นไหมนี่ อัปเกรดเครื่องใหม่แล้วนะครับ โดยช่างท็อปซอตนี่เอง ช่างท็อปซอตได้อัปเกรดเครื่องนะครับปึ๊บ โอ้โห ถึงกับ stun เลยครับ อะไรเนี่ย นึกว่าเครื่องผมจะถึกซะงั้น แสดงว่าจุดที่สำคัญนะครับ อยู่ที่เครื่อง Energy Shell นั่นเองนะครับไม่เป็นไร ลองมากดสุ่มก่อนเผื่อจะได้ครับ โอ้ย ขอหน่อยเถิด ขอหน่อย ขอหน่อย จะได้รีวิวเครื่อง เครื่องแมงมุมโอ้ ได้แต่ตังค์นะครับ มาไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองฟาร์มดูนะครับ สักประมาณไม่เกิน สามสิบนาที มาดูว่ามันจะ ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอทดสอบก่อนนะครับ เนื่องจากผมได้อัปเกรดและก็สร้างเครื่อง เอาเห็นตูด ตูด เอ้า เอาเข้าไป เอาโขเข้าไปด้วย เออเออเห็นแล้ว โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวก็เก็บแต้มพระจันทร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะใช้ missile เอายิงไปหนึ่งนัดโดนไปนะเอาเพื่อนตายก่อนซะละ เพื่อนหายไปไหน สงสัยตายละ เอาโอ้แล้วทีนี้พระจันทร์ไม่ยอมขึ้นมานะครับ อ่า ขึ้นมาแล้ว นี่เห็นไหมคายแม็กไม่ใช่คายแม็กดิจุดสำคัญนะครับที่เราสามารถเก็บแต้มพระจันทร์ได้เยอะที่สุด มันจะอยู่ที่หนึ่งเครื่องถึก เครื่องถึกนี่มันจะเก็บได้เท่าที่มากสุดนะครับ คือสองครั้งติดต่อกัน แต่ถ้าจะเก็บได้เยอะ มันจะอยู่ที่ Energy Shell นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบ คอยดูนะครับ เอ้ย Energy Shell ขึ้นเร็ว สองเอาสองสาม สี่เอ้าชนโอห้าเสียงว่าหกเอ้ยอีกทีอึบอึบอึบเอายังไม่เห็นเป้าหมายอึบอึบโอ้โหอยู่ตามอีกอึบเจ็ดโอ้โห เห็นไหม ดังนั้น Energy Shell ถือว่าสำคัญนะครับใครที่เพิ่งมาเล่นหรือเพิ่งเล่นได้ไม่นาน ถ้ามีตังสะสมตังไว้นะครับเวลามันสุ่ม Energy Shell มาก็ ซื้อเก็บไว้นะครับแล้วก็เอามาประกอบเครื่องบินนะครับเวลาเราเล่นกิจกรรมนี่เราจะเก็บแต้มได้เยอะแบบนี้นะครับโอ้โหได้เยอะแล้วเว้ยเอาโอ้โหชนอีกอู้ขอแถมหน่อยแถมแถมปุ๊บโอ้ยบึ้มครับ ขอตาสุดท้ายเอ๊บสองเออสาม โอ้โหเลี้ยวไม่ทัน <laughs> สงสัยใส่ปีกไม่พอนะครับผมว่านะเครื่องบินมันก็เลยดูยังไม่พลิ้วนะครับ มาดูนะครับว่าแต้มดวงจันทร์หนึ่งร้อยสามอันนั้นมีโอกาสลุ้นเครื่องแรงสีแดงไหมมาลุยกด E นะครับกิจกรรมบูทเอ้ย Blood Moon Spinner ดูสิผมซื้อก่อนนะครับปึ๊บนี่ซื้อหนึ่งครั้งใช้ดวงจันทร์สิบแต้มนะครับนี่ดวงจันทร์สีแดงอ่าซื้อครับซื้อก่อน ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบแถมไหมเออไม่มีแถมนะครับมา โอ้โหเสียง มันสล็อตชัดๆการพนันจริงๆ การพนัน โอ้ยเงินอ่ะ ต่อไปครั้งที่สองนะครับ ผมอุตส่าห์ฟาร์มประมาณยี่สิบนาทีนะครับจับเวลาดูประมาณยี่สิบนาทีนะโอ้โห ได้มา หนึ่งร้อยสามแต้มเองนะ ต่อไปครับครั้งที่สาม อยากได้เหมือนกันว่าเครื่องกิจกรรมนี่มันจะแรงไหมครับโอ้โห ต่อไปครั้งที่ สี่นะครับโอ้ยขอในอยเถิด ได้มาไหม เห็นแววละ เห็นแววแล้วครับได้ยากอยู่นะเนี่ย ศูนย์จุดห้า เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะได้ปีกซะละปีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องนี่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเงินนี่ ได้มาเยอะแล้ว มาไหมมาไหม มาไหม โอ้ยเงินอีกแล้ว เลยสองครั้งนะครับอันนี้ ครั้งที่เจ็ด เฮ้ยถูกไหมครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปดสิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ครั้งที่เก้าละ เฮ้ยมาโอ้โหข้ามจบละ ครั้งสุดท้ายเอ้ยขอหน่อย สงสัยจะไม่ได้แล้วครับเครื่องแรง เครื่องแรงมันแรงจริงปะเนี่ย สรุปเลยนะครับไม่ได้กิจกรรมนี้นะครับถ้าใครอยากจะ สุ่มก็มาเล่นได้นะครับโดยการที่เข้าวาร์ปไปตรงจุดสีแดงนั่นแหละจากนั้นก็ไปเก็บเอานะครับ ส่วนใครรีบนี่เลยพลังสาย Robux นะครับใครต้องการความรีบก็ซื้อแล้วมาสุ่มเอานะครับนี่แหละครับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ